สวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วเสาร์อาทิตย์ นุกตื่นมาตอนเช้าที่เห็นโพสต์ที่แม่เกียงโพสต์ว่าน้องดำจากไปแล้วนะคะ โอ้ นุกเข้าใจความรู้สึกแม่เลยค่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเพราะว่า เหมือนกับชายเย็นตอนนั้นเลยที่นุกตื่นขึ้นมาแล้วนุกเห็นเขาสิ้นลมไปแล้วเขาจากไปแล้วแบบว่า มันช็อกนะคะ แบบว่ามันตกใจมันเสียใจอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะเพราะว่า เราไม่คิดว่าเขาจะไปแบบนั้นไปแบบ เราไม่ได้เห็นใจเขาเลยอะค่ะ นุกเข้าใจแม่นะคะแต่ว่า ก็นุก คิดว่าน้องอะหมดเวรหมดกรรมหมดความเจ็บปวดทรมานแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว คือน้องไปอย่างมีความสุขนะคะน้องไปด้วยความอบอุ่นที่แม่มีให้ น้องนุกคิดว่าน้องไปอย่างมีความสุขนะคะก็สงสารน้องมากๆน้องดำนะคะ ก็ ถุงทองสามสีก็อยู่แบบนี้ค่ะก็ เวลานุกมาทำงานเขาก็อยู่บ้านแบบนี้นะคะตอนนี้นุกอยู่ที่โรงเรียนก่อนเคารพธงชาตินะคะนุกก็มีเวลาทำคลิปนะคะมาสวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะไม่มีแดดสงสัยจะมีฝนเขาบอกว่ามีฝน20 21 22อะไรเนี่ยค่ะ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ